ก็สวัสดีชาว SpursMan ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยอัปเดตข่าวสารของสเปอร์เพิ่มเติม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรื่องข่าวสารของสเปอร์อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าหลักๆวันนี้ที่ผมยกมาเนี่ยมันคือสถิติที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ หลังจากที่เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์เนี่ยเตะจบไปแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามโซเชียลนะครับทั้ง YouTube และ Facebook ของช่อง SpursMan นะครับ ก็รบกวนฝากติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันแรกนะครับก็คือฟอร์มเกมนอกบ้านที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ คือตารางพรีเมียร์ลีกเกมนอกบ้านนะครับ ไม่ใช่ตารางพรีเมียร์ลีกโดยรวมนะ ที่เราอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยคือเกมพรีเมียร์ลีกนอกบ้าน ซึ่งฟอร์มของสเปอร์นอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับในหลายซีซั่นที่ผ่านมา ก็ตอนนี้เนี่ยถ้านับหากเฉพาะถ้าหากนับเฉพาะเกมนอกบ้านเนี่ยสเปอร์อยู่อันดับหนึ่งนะครับเก็บแต้มได้มากที่สุด แข่งไป เก้า นัดเนี่ยสเปอร์มีทั้งหมด สิบแปด แต้มนะครับ แบ่งเป็นชนะ ห้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยเกมนอกบ้านของสเปอร์ค่อนข้างทำผลงานได้ดีอย่างที่บอกนะครับ คราวนี้เนี่ยไอ้ปัญหาของสเปอร์เลยก็คือเกมนอกบ้านในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาสะดุดไปซะค่อนข้างเยอะนะครับ จากปัญหาอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เรานำก่อนแล้วเราไม่สามารถเอ่อเก็บชัยชนะมาได้นะครับ คือถ้าจะให้พูดเนี่ยเกมที่เราแพ้มารัวๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นพรีเมียร์ลีกซะส่วนใหญ่นะเพราะเราตกรอบหมดแล้ว เราเปิดบ้านแพ้เชลซี เราเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าเราเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมเกมในบ้านที่จริงเนี่ยจากมองจากสามเกมนี้เนี่ยถ้าหากถ้าหากไม่มีเอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนนั้นเนี่ยอย่างเกมเวสต์แฮมเราไม่ควรพลาดเลยเกมแอสตันวิลล่าเราก็ไม่ควรพลาดเลยแม้จะแม้จะมีนักเตะที่ไม่ดีก็ตามแต่ว่าสองเกมนี้คือเกมที่สเปอร์สามารถขึ้นนำคู่แข่งได้ก่อนแล้วเล่นในบ้านแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยผลที่สเปอร์ไม่ต้องการเท่าไหร่ก็คือไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยจากสองเกมนี้ทำให้โดยรวมเนี่ยเกมในบ้านของสเปอร์ก็อาจจะยังแบบดูตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานมาได้ดีตลอดนะก่อนที่จะมาพ่ายแพ้เชลซีเนี่ยเราชนะทางด้านของแมนยูเราชนะทางด้านของลิเวอร์พูลมาได้เราชนะฟูลแลมได้แม้กระทั่งหลังจากที่สเปอร์เกมที่กลับมาได้เนี่ยก็เปิดบ้านชนะกับนิวคาสเซิลมา สี่หนึ่ง ก็ถือว่าน่าเสียดายแหละกับฟอร์มเกมในบ้านอย่างน้อยก็อ่ะผมไม่นับเกมเชลซีเพราะเกมเชลซีผมมองว่ายังไงเราก็เราก็สมควรแพ้นะครับกับการสถานการณ์แบบนั้นแต่ว่าเกมที่เจอกับวิลล่าเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยส่วนตัวก็มองว่าสุดท้ายสเปอร์ก็ทำผลงานได้ไม่ดีเองมากกว่านะครับส่วนสถิติต่อไปนะครับก็คือส่วนสถิติต่อไปนะครับก็คือเรื่องนี้นะครับต่อเนื่องจากฟอร์มเกมนอกบ้านนะครับก็คือนี่นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับสำหรับสเปอร์ที่ยิงประตูทีมเยือนในพรีเมียร์ลีกได้สิบห้านัดติดต่อกันนะครับโดยรวมก็ถือว่าผลงานบวกกับเอ่อ stat ก่อนหน้านี้นะมันก็สอดคล้องกันเป็นปกติก็ทำให้ชัดเจนแล้วว่าสเปอร์ตอนนี้เนี่ยถ้าหากจะปรับปรุงตรงไหนก่อนในตลาดหน้าหนาวเนี่ยก็ควรไปแก้ตรงที่อ่ะเกมรับและก็ตรงกลางนะครับเพราะว่าเกมรุกนะตอนนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวได้โซโลมอนกลับมาตอนนี้ได้ริชาร์ลิสันกลับมาแล้ว แล้วก็ยังมีคนอื่นที่พร้อมจะรอสอดแทรกอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่สำหรับแนวรุกนะนะ ส่วนอย่างที่บอกว่าเราต้องไปซ่อมในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็คือกองกลางและกองหลังที่ผมคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ลองคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนสถิติอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมาพูดถึงกันเลยก็คือชายคนนี้ครับเบนเดวิสเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเราอาจจะพูดถึงเขาน้อยเกินไปนับตั้งแต่ที่คริสเตียโรเมโรกลับมาโอเคตอนที่เขายืนกับเอเมอร์สันรอยัลในช่วงแบบเอ่อปะผุจำเป็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมันอาจจะไม่ได้สามารถยกระดับกองหลังได้แต่เบนเดวิสก็ไม่ใช่คนที่จะยกระดับและคือไม่ใช่เซนเตอร์ธรรมชาติแล้วหนึ่งแล้วก็ตอนตอนที่เขามายืนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นตัวแบกเหมือนแบบว่าเหมือนคริสเตียนโรเมโรที่พอลงมายืนปุ๊บรูปแบบเกมรับเราดีขึ้นชัดเจนวิธีการเล่นของเราดีขึ้นชัดเจนแต่ว่าพอเขาลงได้แต่ว่าพอเขาได้ลงเล่นกับทางด้านของคริสเตียนโรเมโรเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เบนเดวิสเองเนี่ยก็เล่นได้อย่างมาตรฐานผมใช้คำว่ามาตรฐานนะเผลอๆเนี่ยเอ่อเขาเล่นได้ดูดีขึ้นเมื่อมีคู่หูที่ดีคือเบนเดวิสจะเล่นได้ดีมากๆตราบใดที่มีหนึ่งคนที่ที่เป็นระดับมาตรฐานหรือว่าเป็นตัวแบกอย่างคริสเตียนโรเมโรอย่างเงี้ยเบนเดวิสจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับโดยสถิติในเกมที่เจอกับทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยเบนเดวิสสัมผัสบอลไปหนึ่งร้อยสิบหกครั้งนะครับจ่ายบอลไปเก้าสิบสองต่อหนึ่งร้อยหนึ่งครั้งซึ่งเป็นการส่งบอลแม่นถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจ่ายที่ค่อนข้างที่จะดีแหละด้วยความที่ว่าพอตอนที่อยู่คู่กับทางด้านของเอเมอร์สันรอยัลเนี่ยจำชื่อมันไม่ได้คือตอนที่ยืนคู่กับไอ้รอยัลเนี่ยปัญหาเลยก็คือการขึ้นเกมของสเปอร์จากแดนหลังเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะครับพอมันมีคริสเตียนโรเมโรมาเนี่ยมันก็ทำให้สเปอร์สามารถเล่นได้เนียนขึ้นดูดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการกลับมาของเดซินี่อูโรกี้ด้วย คือมันก็ต้องเป็นส่วนผสมกับคือหลายๆอย่างมันเลยทำให้ลงตัวได้ทางด้านอูโดกี้กลับมาได้ทางด้านของโรเมโรกลับมาเบนเดวิสก็เล่นง่ายขึ้นไปโดยปริยายครับมันก็เลยทำให้ stat ในเกมที่ผ่านมาของเบนเดวิสหรือในช่วงตั้งแต่ที่คริสเตียนโรเมโรกลับมาเนี่ยผมว่าเบนเดวิสก็อยู่ในมาตรฐานที่โอ้โหผมว่าพอใจมากๆนะสำหรับการที่มาเป็นตัวแทนทางด้านมิกกี้ฟานเดอร์เฟนโอเคแหละเรื่องความเร็วเรื่องการเติมเกมมันอาจจะไปเทียบกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนไม่ได้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็สามารถทำให้คือเรารู้สึกไว้ใจถ้าหากเบนเดวิสได้ลงสนามในช่วงที่แบบฟานเดอร์เฟนยังไม่พร้อมเนี่ยผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นๆเวลาที่เขาจะลงสนามนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรื่องการปะทะเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับการชนะภาคพื้นดินเนี่ยเขาก็ชนะได้เจ็ดจากสิบเอ็ดครั้งนะครับเคลียร์บอลได้หกครั้งชนะการดวลกลางอากาศเนี่ยได้ห้าครั้งนะครับแล้วก็สามารถสกัดบอลได้ถึงสองครั้งนะครับโดยรวม stat เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับทางด้านของเบนเดวิสคราวนี้เนี่ยพูดถึงเกมรับแล้วเรามาพูดถึงเกมรุกกันหน่อยนะครับกับชายคนนี้ก็คือทางด้านของริชาร์ลิสันนะครับแน่นอนว่าริชาร์ลิสันณชั่วโมงนี้นะครับก็คงต้องยอมรับแล้วว่าฟอร์มเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับคือเกมล่าสุดเนี่ยก็ยิงประตูเปิดร่องให้กับสเปอร์ไปได้คือประตูของริชาร์ลิสันในเกมเจอ Nottingham Forest ผมมองว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า เอ่อเป็นเกมที่สเปอร์เล่นไม่ดีนะครับ หาโอกาสเข้าทำไม่ค่อยได้นะครับ สุดท้ายมาได้ลูกโหม่งจากริชาลิซันต้องแต่ต้องยอมรับนะว่าไอ้คูลูก็เปิดแม่นเหมือนกันทำให้ในซีซั่นนี้นะครับริชาร์ลิซันยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สี่ ประตู และทำได้อีก สาม แอสซิสต์นะครับ ส่วนรวมรายการอื่นด้วยอ่ะยิง เอฟ เอ อ่ะยิงคาราบาวครับไปอีก หนึ่ง ลูก ก็ทำให้สถิติรวมของริชาร์ลิซันในซีซั่นนี้นะครับ ห้า ประตู สาม แอสซิสต์ถ้าเทียบกับซีซั่นที่แล้วเนี่ยที่ลงเล่นทุกรายการนะครับ สาม ประตู สาม แอสซิสต์ก็แน่นอนว่าตอนนี้เตะประมาณครึ่งนึงอะแต่ว่าสถิติทำลายไปเรียบร้อยนะครับ เรื่องประตูเนี่ยก็ซีซั่นที่แล้วยิงไปสามซีซั่นนี้ยิงไปแล้วห้านะครับก็ถือว่าพัฒนาการค่อนข้างที่จะน่าจะโอเค ถ้าเทียบกับตัวเลขนะ คือซีซั่นที่แล้วริชาร์ลิซันลงไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ยิงสามแอสซิสต์สี่ส่วนฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวลงไปเพียงแค่ สิบห้า ยิงห้าแอสซิสต์สามนะครับก็มีเวลาเหลือเฟือ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไว้ช่วงต้นฤดูกาลสำหรับริชาร์ลิซันเนี่ยผมขอไว้สัก สิบ ประตูบวกลบนิดหน่อย ผมโอเคกับริชาร์ลิซันและกับแอสซิสต์สักเนี่ย สี่ ห้า หก ลูกประมาณนี้ เพราะว่าผมก็คงไม่ได้หวังว่าริชาร์ลิซันจะต้องยิงแต่หลัก สิบห้า ประตู ยี่สิบ ประตู มันก็เกินไปมันไม่ได้ระดับซอนฮึงมินกับแฮร์รี่เคนอยู่แล้วนะครับเราก็มองในตัวเลขที่พอเป็นไปได้อย่างอ่ะสิบ ประตูอ่ะเก้าประตูยังพอโอเค สิบสอง ประตูผมก็เริ่มรู้สึกโอเคกับริชาร์ลิซันในซีซั่นนี้แล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายเจ้าตัวจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับในจำนวนสกอร์ในซีซั่นนี้นะครับหลักๆก็อ่ะเหลือพรีเมียร์ลีกแหละกับทางด้านของ เอฟ เอ ครับที่สเปอร์ยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตกเส้นทางเมื่อไหร่นะสำหรับ เอฟ เอ ครับก็ต้องรอดูกันไปยาวๆนะครับสถิติต่อมานะครับที่เราจะมาพูดคุยกันเลยก็คือคนนี้ครับเปโรปอโลคือผมจะยกเปโรปอโลมาเป็นหนึ่งในคนที่ มองว่าพัฒนาการโดดเด่นที่สุดในซีซั่นนี้ถ้าถามผมนะหนึ่ง สองคือ ผมว่าต้องชม stat หรือสถิติที่ออกมามันต้องชมเปโรปอโลเลยว่าเป็นหนึ่งใน key man สำคัญให้กับสเปอร์ในช่วงที่ขาดหายไปของเจแมดดิสันเลยก็ว่านะนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเออหาเบอร์สิบมายืนเนี่ยแต่เปโรปอโลในในซีซั่นนี้ต้องยอมรับว่าเอ่อทำได้ดีกว่าที่พวกเราคาดไว้มากคือในช่วง pre-season เนี่ยเปโรปอโลเนี่ยมีปัญหา คือแฟนๆอาจจะยังไม่ไม่อุ่นใจคือเกมรุกเนี่ยโอเคบอลเปิดบอล cross อันนี้ผมว่าสเปอร์แฟนๆสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโอเคไว้เนื้อเชื่อใจได้ในลูกเปิดลูก cross แต่ว่าเกมรับเนี่ยในช่วง pre-season สเปอร์แฟนๆสเปอร์ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเปโรปอโลพอสมควรแต่พอมาเปิดซีซั่นเนี่ยเกมแรกเสียตำแหน่งให้กับทางด้านของเอเมอร์สันรอยัลแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหต้องต้องยอมรับว่าเปโรปอโลเล่นดีมากๆนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือการปรับตัวของเขาแน่นอนว่าเขาเล่นมาจากวิงแบ็กมาก่อนตอนที่อยู่ทางด้านของเอ่อสปอร์ติ้งพอย้ายมาอยู่สเปอร์ก็เหมือนจะมาเล่นในแผนของคอนเต้ซึ่งเป็นวิงแบ็กแต่คราวนี้เนี่ยพอเป็นแอนช์เข้ามาเนี่ยต้องหุบมาเล่นเป็น inverted fullback นะครับซึ่งก็เจ้าตัวก็ต้องยอมรับแหละคือเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเขาต้องปรับตัวนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าปรับตัวเนี่ยมันดีมากๆดีกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับผมจะยก stat จากทางด้านของเอ่อออปต้ามาแล้วกันนะครับพูดถึง stat นี้หน่อยนะครับก็เกมในทั้งหมดเนี่ยของเปโรปอโลที่ได้ลงสนามนะครับทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งพัน สามร้อยสี่สิบเจ็ด นาที เจ้าตัวเนี่ยมีส่วนร่วมกับการยิง Open Play นะครับทั้งหมด แปดสิบสี่ ครั้ง ซึ่งถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าใน top สิบ เนี่ยเขาเป็นกองหลังเพียงคนเดียวนะครับที่ติดอยู่ในคนที่มีส่วนร่วมกับ Open Play โดยแบ่งเป็นโอกาสยิง ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์เนี่ย สิบสี่ ครั้ง และสิ่งที่เปโรปอโลทำได้ดีมากๆเลยก็คือ Build up จนถึงโอกาสยิงก็คือเหมือนสร้างสรรค์เพื่อไปสู่โอกาสจบสกอร์ของสเปอร์นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆอยู่ที่ สี่สิบหก ครั้ง โดยข้างบนเหนือเปโรปอโลไปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งอ่ะกองกลางกองหน้าตัวรุกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเปโรปอโลมีส่วนสำคัญกับการเล่นลูก open play มากๆ คือผมรู้สึกค่อนข้างพอใจในในตำแหน่งนี้ของเปโรปอโลมากๆ คือหลังๆเราจะเห็นว่าบอลไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแค่บอล cross บอลโยนเท่านั้นนะครับ บอลจ่ายทะลุช่อง บอลวางให้ข้ามแนวรับเนี่ย ผมรู้สึกว่าเปโรปอโลทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วยิ่งมีตัววิ่งสอดแทรกอย่างซอนฮึงมินอย่างเงี้ย ผมว่ามันยิ่งเข้าขากันดีมากๆนะครับสำหรับเปโรปอโลก็หวังว่าฟอร์มจะปังๆ แล้วก็พะวงอย่างเดียวคือไม่อยากให้มีปัญหาอาการบาดเจ็บมารบกวนแกนะครับ ก็ถือว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะเป็นที่พึงพอใจนะ ผมรู้สึกลองให้คอมเมนต์มาแล้วกันว่าออพอใจหรือเปล่านะครับสำหรับในตัวเปโรปอโลในซีซั่นนี้นะครับ อีกหนึ่งสถิติที่ เอ่อค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยคือ อันนี้เอารูปรูปมาให้ดูก่อน อย่างที่เห็นว่าเปโรปอโลกับเดสไม่ใช่แค่เปโรปอโลนะเดสตินีอูโดกี้ด้วยนะครับ ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาหุบเข้ามาในแดนกลางค่อนข้างเยอะ ก็เท่าที่ผมดูในสถิติมานะครับ คู่แบ็กซ้ายแบ็กขวาของสเปอร์เนี่ยเป็นคู่ที่ยืนชิดกันมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอาจจะแบบแตกต่างเล็กน้อยหรือว่ามีทีมที่ใกล้เคียงอย่างอาร์เซนอลอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบ็กซ้ายและแบ็กขวาของสเปอร์หุบเข้ามาช่วยในแดนกลางค่อนข้างเยอะจากในรูปเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าอูโดกี้หรือเปโรปอโลเนี่ยหุบเข้ามาแบบหนักหน่วงพอสมควรนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงจากซีซั่นที่แล้วมากแค่ไหนคือรูปนี้ครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้วงเล็บที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเดี๋ยวผมจะเอาปากกาเขียนไว้ให้แล้วกันนะไอ้ตัวเล็กๆวงเล็บที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือสถิติของซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้สถิติการบวกสองบวกสามที่เห็นเนี่ยอะบวกสองบวก สามจุดแปด ที่เห็นเนี่ยคือสถิติในซีซั่นนี้มันคือ touch map หรือว่าการสัมผัสบอลของนักเตะในในในซีซั่นนี้ในตำแหน่งที่เห็นนะครับในพื้นที่ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเปโรปอโลเนี่ย พื้นที่ที่เขาคุมเนี่ยคือต้องมองจากเกมรุกนะครับจากซ้ายไปขวานะอ่าจากซ้ายไปขวาผมเขียนลูกศรให้แล้วกันเพื่อความชัดเจนคือสถิติจะเห็นชัดเจนเลยว่าเกมริมเส้นของเปโรปอโลเนี่ย พื้นที่ที่เขาเล่นเนี่ย น้อยลงจากซีซั่นที่แล้วพอสมควรนะครับ คือจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยโอ้โหจะเห็นเลยว่าโอเคแหละ อาจจะมีตำแหน่งที่เกมรับที่ฉีกลงมาในบิวอัพเกมอะเวลาบิวอัพเกมเนี่ยเปโรปอโลอาจจะมาฉีกซ้ายฉีกขวาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นมาอันนี้ไม่แปลกแต่ในตำแหน่งที่ปกติวิงแบ็กของคอนเต้ชอบไปยืนเนี่ยแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย ลดลงน้อยแบบชัดเจนนะครับ แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาแบบแบบมีนัยยะสำคัญมากๆ คือ พื้นที่ตรงนี้ครับ ในกรอบพื้นที่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์เส้นให้เลยอ่ะพื้นที่ตรงนี้ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเปโรปอโลมีส่วนขึ้นมามหาศาลนะครับ มหาศาลบวก สามจุดแปด บวก สองจุดศูนย์ เทียบกับซีซั่นที่แล้วเนี่ย อันนี้คือ stat ใน เก้าสิบ นาทีนะครับต่อเกมใน เก้าสิบ นาทีต่อเกม ต้องยอมรับว่ามันมีผลจริงๆสำหรับแผนการเล่นของแอนช์โปเตโกครูนะครับ คือมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับนักเตะหนึ่งคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วนะครับเปโรปอโลจะจะพัฒนาไปได้ไกลถึงแค่ไหนนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจสำหรับเปโรปอโลนะครับ ที่จริงผมจะรวมเดซินี่อูโดกี้ไว้ด้วย แต่ว่าสถิติของเดซินี่อูโดกี้ไม่แต่ว่าสถิติของเดซินี่อูโดกี้เนี่ยผมไม่ได้หยิบยกมาก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ หน้ากรอบเขตโทษ คือบางทีเนี่ยการบิวอัพของสเปอร์หรือแม้กระทั่งจังหวะ ไหนๆก็ตามเนี่ย ทั้งอูโดกี้และเปโรปอโลจะค่อนข้างไปยืนรอในในกรอบเขตโทษหรือหน้ากรอบเขตโทษค่อนข้างเยอะเเดี๋ยวผมจะยกรูปนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ จะเห็นได้เลยชัดเลยนะครับว่าทั้งอูโดกี้ และเปโรปอโลยืนสูงกว่าซอนฮึงมินอีกนะฮะ อันนี้คือจังหวะเกมบุกนะครับในเกมที่เราเอาชนะเอ่อทางด้านของนิวคาสเซิลไปได้แล้วสกอร์เนี่ยมันคือ สามศูนย์ เห็นได้ชัดเลยว่าสเปอร์เนี่ยไม่ว่าจะสกอร์นำแค่ไหนเนี่ยพวกเขาก็ยังคงยึดมั่นนะครับวิธีการเล่นแบบแอนช์โปเทโคกลูนะฮะก็ถือว่าชัดเจนในตัวเองมากๆแต่ผมรู้สึกว่าในซีซั่นต่อๆไปหรือว่าความเข้มข้นพอพอต้องการความเคี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาจจะมีลดหลั่นกันไปตามสถานการณ์นะครับคือในซีซั่นแรกเนี่ยผมยังคงสนับสนุนวิธีการเล่นแบบสุดโต่งก่อนด้วยความที่ว่าหนึ่งนักเตะจะได้เข้าใจจ๋าๆไปเลยว่าสิ่งที่แอนต้องการที่จะปลูกฝังหรือว่าสิ่งที่แอนต้องการเนี่ยมันคืออะไรนะครับนักเตะก็จะเข้าใจพอเข้าใจเสร็จปุ๊บพอเนี้ยพอพอหลังจากผ่านซีซั่นแรกไปเนี่ยพอมาดูว่าโอเคเกมนี้เราต้องแตกต่างเล็กน้อยเราต้องมีการเปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อยเราต้องมีการยืนคุมตำแหน่งมากขึ้นเล่นเนี้ยบมากขึ้นเราก็ค่อยมาพัฒนาในส่วนต่อๆไปนะครับแต่ว่าในซีซั่นแรกผมยังคงส่วนตัวนะผมยังคงสนับสนุนให้เล่นแบบสุดโต่งไปเลยอย่างที่เจเจเกนคล็อปเข้ามาทำลิเวอร์พูลในช่วงแรกหรือแม้กระทั่งมิเกลอาร์เตต้าที่เขาต้องการให้นักเตะเล่นในสไตล์เนี้ยซึ่งถ้าเทียบกับอาร์เซนอลในซีซั่นที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่ได้หวือหวาเหมือนกับซีซั่นก่อนๆแต่ความนิ่งหรือคุณภาพในการเก็บแต้มของเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับอาร์เซนอลก็ต้องผมคิดว่ามันก็เป็นแนวทางที่สเปอร์ควรจะไปเหมือนกันนะครับคราวนี้ก็ต้องรอดูว่าพอจบฤดูกาลนี้ต่อไปเนี่ยสเปอร์จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็สถิติที่ผมหยิบยกมาก็น่าจะประมาณนี้นะครับอาจจะพูดอธิบายงงหรือเอ่อไม่เข้าใจยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับพยายามจะหยิบไอ้พวกนี้มาพูดให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยก็เอามาดูกันว่า โอเค ตรงไหนที่เราควรพัฒนาตรงไหนที่เราควรปรับปรุง หรือว่าตรงไหนที่สถิติมันค่อนข้างชี้ชัดว่าเราทำได้ดีนะครับ ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสภาพทีมของเราเล็กน้อยนะครับ ก็ จีโอวานี่ โลเซลโซนะครับเอ่อเท่าที่ดูจากรายงานณตอนนี้นะครับ คือในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงสนามนะครับ เพราะว่ายังมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตึงนะครับ คราวนี้ต้องรอดูว่าพอไม่มีโลเซลโซเนี่ยแล้วเกมนั้นไม่มีทางด้านของบิซูมาด้วย ต้องรอดูว่าสเปอร์จะจัดการยังไงนะครับ อาจจะได้เห็นอ่ะฮอยเบียกปาปซา แล้วเบอร์สิบเป็นคูรูหรือเปล่า ถ้าเบอร์สิบไม่ใช่คูรูคูรูไปเล่นริมเส้นเหมือนเดิมเนี่ย คราวนี้ใครจะเป็นเบอร์สิบจะลงในตำแหน่งกองกลางสามคนจะเป็นทางด้านของโอลิเวอร์สคิปฮอยเบียก และทางด้านของปาปซาหรือเปล่า ในคุณภาพในเกมรุกหรือว่าคุณภาพในการบิวอัพเกมมันจะ drop ลงไปไหมเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองเหมือนกันว่าแอนจะจัดการยังไงกับตรงนี้ในเกมที่จะเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังพวกเขาไว้ดีๆ ส่วนอีกข่าวนึงเนี่ยก็ถือว่าชิมลางไว้ก่อนนะครับ มีรายงานว่าสเปอร์เนี่ยกำลังมองหานักเตะประมาณ สาม คนในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับ โดยแบ่งเป็นกองกลางและกองหลังนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยคงไปอยู่ที่กองหลังนะครับ แต่ว่ากองกลางเนี่ยสเปอร์ต้องดูอีกหลายเงื่อนไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่จะเข้ามา นักเตะที่จะออก ผมว่ามันยังคงสามารถขยับได้ โอเคแหละ ตอนนี้มีข่าวว่าทางด้านของปอสเตโกคูเนี่ยไม่ได้มีแนวคิดหรือว่าความคิดจะปล่อยทางด้านของปีแอร์มิลฮอยเบียกออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ ก็ผมว่ายังคงขึ้นอยู่กับตัวที่สเปอร์อยากได้ด้วยแหละ คราวนี้มันก็ต้องมารอดูว่าอีกหนึ่งตำแหน่งที่สเปอร์อาจจะต้องการเพิ่มเลยก็คือในตำแหน่งผู้เล่นในกองหน้านะครับ เพราะว่าทางด้านของอีวานเปเรซิตก็เจ็บนะครับ แล้วก็ซอนฮึงมินก็จะไม่อยู่ในช่วงทางด้านไปเตะเอเชียนคัพนะครับ แล้วก็เท่ากับหน้าเป้าที่ใช้ได้จริงๆ ก็จะมีเพียงแค่ริชาร์ลิสัน มันอาจจะหนักหน่วงเกินไป หรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นสเปอร์ก็จะไม่มีผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายในตลาดหน้าหนาวสเปอร์อยากจะได้ใครมาในตำแหน่งตัวรุกหรือเปล่า เพราะผมดูแล้วเนี่ยในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยอาจจะเป็นกองหน้าที่สามารถเล่นริมเส้นได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นกองหน้าจ๋าๆนะครับ เพราะว่าถ้าที่ดูตอนนี้ถ้าหากได้ทางด้านโซโลมอนกลับมาเนี่ยเราก็จะมีตัวริมเส้นอ่ะเบนเนนจอห์นสันคูรูเชฟสกี้มโนโซโลมอนนะครับ คือไบอันกิลผมคิดว่าน่าจะยากแล้วนะสำหรับอนาคตของเขากับสเปอร์นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมองอ่ะกองหน้าที่สามารถเล่นริมเส้นได้กึ่งๆเหมือนไอ้ริชาร์ลิสันนี่แหละ ก็ถ้าได้เนี่ยก็อาจจะทำให้สเปอร์เนี่ยตัดสินใจเซ็นง่ายขึ้นนะครับสำหรับตัวรุกก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของ SpursMan ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ